สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถมือสองนะครับ ขออัปเดตนะครับรถ วีโก้ Freelander นะครับผมปีศูนย์เจ็ดนะครับคันนี้ ตรงกับปีห้าสิบณปัจจุบันนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล Freelander Freelander รุ่นนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เครื่อง สามพัน ซีซีนะครับผม รถสภาพเดิมมากนะครับคันนี้นะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมหน้าเดิมหลังเดิม ราคาตั้งไว้ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับผม มาดูรถได้ที่บ้านเตี้ยตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาดูกันนะฮะว่ารถ สองแสนสองหมื่น นะซื้อเงินสดนะฮะไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะฮะผม <coughs> ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มาดูนะครับความเดิมของห้องเครื่องนะครับ <coughs> ครับ รหัสคันหน้ายังอยู่ครบนะครับผม รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับรถเดิมๆนะครับผม แล้วก็มาดูหน้าเพจนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้อง นะครับสนใจนะครับอย่าลืมนะครับผมมาชมกันได้นะที่บ้านเต้ ตำบลธาตุนะครับผม อำเภอรัตนบุรีนะครับผม นะคานหน้านะครับ ฝากระโปรงนะครับผม เป็นความเดิมของตัวรถนะครับผมพี่น้องก็มาถ่าย คลิปให้พี่น้องชมกันนะครับผม นี่นะ มองหารถใช้นะครับอย่าลืมจักรินรถมือสองนะครับ ถามว่าอยู่ที่ไหนนะ นะครับรถอยู่ที่บ้านแต้นะครับตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์ นะครับ เป็น ตัวสูงนะครับผม มองหารถใช้ก็มาดูกันได้นะครับ <coughs> ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เป็นรถปีห้าสิบนะครับ <coughs> กระบะแม็กไลเนอร์นะครับพี่น้องครับ แคนซี่สวยนะครับคันนี้นะครับผมรถเดิมๆนะครับ เป็นรุ่นตัว E นะครับผมไฮลักซ์ ฟรีแลนเนอร์นะครับบีโก้นะครับผม ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคนที่มองหารถใช้ประเภทกระบะนะครับผม รถแท็กซี่ปลดป้ายเราก็ขายเหมือนเดิมนะครับผมก็ช่วงนี้รถไม่ค่อยมี <coughs> ก็จะเอา ปี สิบสี่ ไปแปลงโฉมนะให้พี่น้องกันนะครับผมเพราะพี่น้องหามองหากันเยอะมากนะ วันนี้ก็ทำคลิปให้พี่น้องชมคันนี้กันก่อนนะครับผม วีโก้ ฟรีรันเนอร์นะครับผม กระบะยกสูงนะครับเครื่อง สามพัน นะครับ สุดยอดนะครับผมพี่น้องนะเดิมมากนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะฮะถูกใจนะครับหลังจากชมคลิปนะครับผม <coughs> ฟรีรันเนอร์อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมเลขสวยครับงวดนี้ครับผม อ่าอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางเพจทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอพักการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ดูคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เบอร์สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับเป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับพี่น้องครับสามารถติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ